ใครยังไม่ได้รับเงินเช็คเลย ล่าสุดธกส.นัดรับเงินวันที่ 1-5 มีนาคม 2564 เงินไร่ละ500 บาทรอบ2กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวนาทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าอีกเช่นเคยในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ได้รับเงินกันครบทุกคนแล้วหรือยังนะคะ ใครยังไม่ได้รับเงินจังหวัดไหนยังไม่ได้รับเงินนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปของปุ้ยจ๋าได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับตารางแผนการจ่ายเงิน ซึ่งทางธกส.ก็ได้แจ้งตารางนี้ล่าสุดเลยนะคะ ปุ้ยจ๋าก็นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวนาค่ะ ก่อนจะไปเช็คนะคะว่าเป็นของจังหวัดอะไรนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องปุ้ยจ๋าด้วย กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เป็นประโยชน์และสิทธิประโยชน์ของท่านนะคะ จากความคืบหน้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เริ่มจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต 2563/64 ตามนโยบายรัฐบาล เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตและกระตุ้นให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดีในอัตราไร่ละ500 บาท สูงสุดไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครัวเรือน ล่าสุดธกส.สาขากำแพงเพชรประกาศแจ้งแผนการจ่ายเงินโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 วันจันทร์ที่ 1 มีนาคม 2564 ตำบลเทพนคร วันอังคารที่ 2 มีนาคม 2564 ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล ตำบลหนองปิง วันพุธที่ 3 มีนาคม 2564 ตำบลลานดอกไม้ วันพฤหัสบดีที่ 4 มีนาคม 2564 ตำบลคะนาที วันศุกร์ที่ 5 มีนาคม 2564 ตำบลสระแก้วมาต่อกันที่ธกส.สาขาไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันที่ 1 มีนาคม 2564 นะคะ ตำบลไทรงามค่ะ วันที่ 2 มีนาคม 2564 ตำบลหนองคานะคะ ตำบลหนองแม่แตงค่ะ วันที่ 3 มีนาคม 2564 ตำบลมหาชัย ตำบลหนองไม้กองค่ะ วันที่ 4 มีนาคม 2564 ตำบลพานทองค่ะ ตำบลหนองทองนะคะธกส.ขอความร่วมมือลูกค้าผู้มาใช้บริการในสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ 1. ลูกค้าที่ไม่ประสงค์ถอนเงินแต่ประสงค์ทราบยอดการโอนเงิน สามารถตรวจสอบได้ที่ตู้ปรับสมุดของธนาคารหรือแอปพลิเคชัน A-Mobile 2. ลูกค้าที่มีบัตร ATM สามารถถอนเงินผ่านตู้ ATM ทุกธนาคารได้ตลอดเวลา 3. ลูกค้าที่ไม่มีบัตร ATM และมีความประสงค์จะถอนเงินผ่านหน้าเคาน์เตอร์ของธนาคารให้มาถอนเงินตามแผนการจ่ายเงินที่กำหนดเพื่อปฏิบัติตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมโดยเคร่งครัด 4. ขอความร่วมมือลูกค้าเนื่องจากยังมีสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาทางธนาคารขอความร่วมมือกรณีเกษตรกรลูกค้าท่านใดที่ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนสามารถมาถอนเงินหรือตรวจสอบยอดเงินภายหลังจากแผนการจ่ายเงินได้ตลอดในสัปดาห์ถัดไปทั้งนี้ธนาคารอาจจะขอกำหนดจำนวนลูกค้าที่มาใช้บริการตามความเหมาะสมในแต่ละวันทำการจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบประชาสัมพันธ์โดยทั่วกันและขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้และนี่นะคะก็เป็นตารางนัดรับเงินจากทางธกส.ของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะพ่อแม่พี่น้องชาวนานะคะที่ไม่มีบัตร ATM นะคะก็สามารถไปเบิกเงินตามวันเวลาที่กำหนดได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะปุ้ยจ๋าก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าปุ้ยจ๋ามีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะปุ้ยจ๋าก็จะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ